สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในวันที่ 14 กันยา65จ้า เอาพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดลองเบิงพี่น้องหลังจากเฮาบ่ได้มา2 มื้อแล้วจ้า ฝนก็ตกเลงแห้งเอาพี่น้องดอกแรกแห้งมาเท่ากับพอแล้วจ้า เห็ดขาวดินจ้า มาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สิได้พ่อแกงบ่ดอกบ่ปานใดเนาะจ้าเนาะ ฝนตกเลงเห็ดก็บ่ออก เห็ดขาวดินจ้ะ ดอกนึง เนาะ เห็ดขาวดินอีกแล้วจ้ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดขาวดินจ้ะ เห็นบอกเขาขาว นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยเปลี่ยนดินแห้งพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ เห็ดเลย เห็ดก็ยังหายากอยู่เด้อพี่น้อง
ดิดอกหนึ่ง
ถึง อยู่ไกลพี่น้อง อยู่ที่ดู โอ้ยดอกนี่ได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย นะอีกดอกหนึ่งจ้ะ มันจะออกให้ปวก เห็ดไข่เขียวจ้ะ ดอกหน่อยก็มีตัวนี้ เอา หลุดมือซ้ำ ดอกจุ่มๆเลยจ้ะ เห็ดขาวดินคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง เอานี่ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นเห็ดขาวดินเด้อพี่น้อง เอานี่ดอกหนึ่งจ้ะ แกงในถ้วยหนึ่งเลยพี่น้อง เห็ดหน้าแดงจ้ะ เห็ดขาวดินสองดอกจ้ะ บ่ได้ไปหาไกลเด้อมื้อนี้พี่น้อง มากับลูกสาว หาแถววัดนี่แหละจ้ะ ใกล้ๆวัด พญาคอนบ่ได้มาเนาะจ้ะ กะไปไกลปานใดพี่น้อง คนก็บ่ค่อยมี มิดจีรีอยู่ เห็ดหน้าแลจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ ดอกนี้งามตัวนี้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าแดงดอกหนึ่งจ้ะ เอ้า โพงปวกบ่นี่ ดอกหนึ่งจ้ะ อ๋อ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เอา เห็ดขาวดินจ้ะ ย่างเครื่องดอกอยู่พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ถุงเลือดขาลายจ้ะ เอา ดอกจุ่มๆเลยจ้ะ แข็งดีแฮง อุ้ย ขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง เห็ดขาวดิน ดอกจุ่มๆเลยจ้ะ เห็ดหน้าแดงจ้ะ ขาจากเปื่อยเนี่ยเด้อพี่น้อง ปาดขาออกก่อน เนาะ ได้แต่ดอกบาดนี่ ขาเปื่อย เอา เห็ดขาวดินจ้ะ สามดอกด้วยจ้ะหมู่นี่ เห็ดหลังแดงจ้ะ เห็ดหน้าแดงจ้ะ เอาพี่น้อง บางคนสิบ่ฮู้ว่ามันกินได้เด้อพี่น้อง นี่กินได้เด้อจ้ะ เห็ดหนวดจ้ะ เป็นเห็ดหนวดเนาะจ้ะ นี่ล่ะ รสชาติก็คือเห็ดดอกคำนี่ล่ะพี่น้อง คือเห็ดอันนี้เฮานี่ล่ะ เห็ดอันตรงน้ำปุ้นหยังนี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ส่วนมากเห็ดขาวดินเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่ทันออกปานใดเนาะจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดหน้าแดงจ้ะ พี่น้อง เอามานั่งอยู่นี่ละ ถ้ามีแฮงนำไปนำ สิจบคลิปแล้วพี่น้อง จบคลิปเท่านี้ละพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่ออกปานใด ก็ออกห่างๆเนาะจ้ะ ก็พอได้แกง ได้แกงหนึ่งนี่ละพี่น้อง แกงก็สิได้ถ้วยกว่าๆนี่ละ ถ้วยหนึ่งสองถ้วยนี่ละพี่น้อง เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ช่วงเห็ดบ่ออก มาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel สวัสดีจ้า